เครื่องทำน้ำอุ่นไม่ทำงาน เดี๋ยวครับผมเปิดน้ำนะครับ ระดับน้ำแรงอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แต่เครื่องทำน้ำอุ่นสังเกตตัวไฟฮีเตอร์ไม่ติดนะครับ แล้วน้ำก็ไม่อุ่นด้วย สาเหตุเกิดจากอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมครับ โอเคครับ หลังจากผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นเปิดน้ำแล้วนะครับ ตัวฮีเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ไฟฮีเตอร์ไม่ติดนะครับ แต่ไฟตัวเครื่องเนี่ยติดนะครับ สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปแก้ไขเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ทุกท่านลงเบรกเกอร์ครับ ก่อนจะทำอะไรทุกครั้งนะครับ ที่เกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ให้ลงเบรกเกอร์ เพื่อ save ตัวเองให้มากที่สุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ มันจะมีน็อตนะครับ อยู่ตรงบริเวณ ด้านล่างนี่นะครับ ด้านล่างนี่นะ ผมเอา เข้าไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอด ให้ทุกท่านดูนะครับ มันจะเป็นน็อตตัวเดียวนะครับ อยู่ ใต้นี่นะ โอเคครับ พอแกะออกมาก็จะเป็นน็อตเล็กๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วทีนี้นะครับ ให้ทุกท่านดึงครับ อ่า ดึง ดึงเข้ามาทางหาตัวนะฮะ แล้วก็ อ่า โอเค นี่ครับ ลักษณะข้างในก็จะ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ MAZUMA นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คตัว thermo ก่อนอันดับแรกนะครับ ไป ก่อนที่จะเช็คนะครับ ควรที่จะ เช็คไฟอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ตรงจุดแรงจ่ายนะครับ ตรงนี้ฮะ ลองเอาแตะดูครับ ดูครับ ไฟไม่มานะครับ เป็นการที่เราไม่ประมาทนะครับ คือเราป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ นี่ฮะ ไฟไม่มีแล้วนะฮะ เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ย เวลาถ้าเราอาบอาบไปนะครับ แล้วก็มันตัดแล้วก็ไม่ทำงานอีกนะครับ ไฟเครื่องออก แต่เครื่องทำน้ำอุ่นไม่สามารถทำน้ำอุ่นออกมาได้นะครับ ส่วนมากนะครับ เบื้องต้นเรามาดูตรงตัว thermo นะครับ บางครั้งมันร้อนเกินนะครับ อ่ะ บางคนอาบน้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำอุ่นนะครับ เป็นน้ำร้อนไปเลยนะครับ มันเลยทำให้ตัว thermo นะครับ มัน ร้อนเกินพิกัด มาดู thermo ครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือ thermo นะครับ นี่นะ เทอร์โมสตัทนะครับ เป็นอุปกรณ์ป้องกัน มันใช้เป็นหลักการอุณหภูมิในการควบคุมนะครับ อาจจะร้อนเกินไปนะครับ ทำให้ตัวใบ metallic นะครับ มันโก่งนะ หลักการมันก็คล้ายๆไอ้เบรกวงเบรกเกอร์อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ อ่ะ เอาง่ายๆไหมนะ โอเค ทีนี้เรามากดนี่ครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับ อ่ะ มันจะมีตัวปุ่มนี้ อ่ะ เรากดไปก่อนหนึ่งที อ่า สังเกตเมื่อกี้ดังแป๊บนะครับ เรามากด reset ตัว thermo นะครับอ่า reset ให้มันกลับมาสู่ในสภาวะปกตินะครับ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เหมือนตัว overload นะครับ เวลาถ้ามัน trip overload trip เนี่ยเราต้องไปเบนเข็มของ overload ใหม่นะครับอ่ะหลักการประมาณนี้ครับ เอาง่ายๆ ก็คือต้องมากด reset ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้กด reset ไปละ และทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นเบรกเกอร์นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาขึ้นเบรกเกอร์นะครับอ่ะ ตอนนี้ผมขึ้นเบรกเกอร์แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวกันกดให้มันสูงและทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำนะครับ มา ผมจะเปิดน้ำตรงนี้นะโอเค อ่าตอนนี้น้ำ ออกละนี่ฮะเดี๋ยวมาดู ตัวนี้นะครับ ไฟยังไม่ขึ้นนะ สังเกตว่าไฟไอตัวฮีเตอร์ยังไม่ขึ้นนะครับ เราต้องมา ไอปรับตัวนี้นะขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะใส่หน้ากากเข้าไปก่อนพอดีว่า มันต้องปุ่มมันถอดออกมาไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่หน้ากากเข้าไป เพื่อที่จะ ใช้ปุ่มนะครับในการเปิดนะ โอเค ทีนี้ปุ่มลงล็อกแล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิดน้ำนะ อ่าตอนนี้ผมเปิดน้ำแล้วนะครับ และทีนี้มาลองเปิดเครื่องครับทีนี้มีหรือเปล่านี่ฮะ ตอนนี้สังเกตดูครับ อ่าเครื่องทำน้ำอุ่น ติดแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็น้ำอุ่นเรียบร้อยนะครับ พอดีเมื่อเช้านะครับลูกชายอาบน้ำนะครับแล้ว ผมมาอาบต่อนะครับ แล้วทีนี้น้ำอุ่นมันตัดการทำงานไปผมก็พอจะนึกภาพออกแล้วแต่ไม่มีเวลาซ่อมนะครับเพราะว่าต้องรีบไปส่งลูกชายอีกนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดน้ำนะครับปุ๊บถ้าปิดน้ำไฟก็จะหยุดการทำงานหมดเลยนะครับโอเคครับหลังจากที่เราทำการ test เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ไอ้ตัวน็อตนะครับยึดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะ ร้อยครับ อ่ะสรุปเลยนะครับเป็นที่ thermo นะมันทนอุณหภูมิอ่าสูงๆตรงนั้นนานเกินไปนะครับเพื่อไม่ให้อุปกรณ์เสียหายไปมากกว่านี้นะครับก็เลยตัดการทำงานไปนะครับประมาณนี้ครับในการไอตัวเช็คไอตัวเครื่องเครื่องทำน้ำอุ่นเบื้องต้นนะไม่ยากครับสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับผมก็ไม่หวงนะครับไม่กักนะครับก็สามารถทำเองได้เลยครับพ่อบ้านแม่บ้าน ลูก ลูกที่โตแล้วนะครับ ก็สามารถให้เขา มาดูคลิปของผมแล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็ไม่ยากแค่นี้นะครับ ไม่ยากเนาะก็สรุปแล้วนะครับ เป็นที่เทอร์โมสตัทจบ ก็ก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกท่าน อย่างจริงใจไม่กักนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็มีเท่านี้ สวัสดีครับ